สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันนางเจียมจิตสิริสวัสดิ์หรือว่าปุ้มนะคะ ในนามของประธานชุมชน คุณธรรมวัดในยาง หรือว่า เป็นผู้นำทีมชุมชนของในยางอะค่ะ อยากทราบว่าถ้าท่านมาเที่ยวในยาง ถ้าท่านพักใกล้ๆนะคะ ปุ้มขอแนะนำว่ามาสู่หาดในยาง ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติที่เป็นธรรมชาติที่สุดของจังหวัดภูเก็ตเรานะคะ เมื่อท่านมาถึงก็ท่านจะได้ชมวิถีชุมชนของคนในยางนะคะ ว่าก็มีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยก็คือตลาดชิงปลา ซึ่งในตลาดชิงปลาเนี่ยเราจะมีอาหารร้านค้าหลากหลายมากมายเลยนะคะ ที่มาเดี๋ยวก่อนอื่นจะบอกว่าตลาดชิงปลามันเป็นมาอย่างไง จะขอแนะนำว่าตลาดชิงปลาเป็นการ ตั้งชื่อขึ้นมาเอง เมื่อปลาขึ้นมาแล้วอ่ะมันน้อยสำหรับผู้บริโภค พอเทลงไปเขาก็แย่งกัน แล้วก็เหมือนมีปลาตัวใหญ่ๆ เขาก็มาแบ่งปันกัน เลยเป็นที่มาของตลาดชิงปลาค่ะ แล้วก็เมื่อเราได้ปลา ไม่แต่ปลานะคะ มีปลา มีผัก มีอะไรเป็นตลาดเช้า เป็นตลาดชิงปลาโดยเฉพาะเลย ท่านผู้ชมคงจะมาแล้วต้องติดใจแน่ๆ ต่อจากนั้นแนะนำให้ไปทานกาแฟโบราณ กาแฟโบราณวิว อาหารหลักร้อย แต่วิวหลักล้านนะคะ อาหารมีหลากหลาย มีกาแฟโบราณ มีขนมโบราณ มีทุกอย่างที่เป็นโบราณ ขนมครกเอย ข้าวยำเอย ขนมจีนเอย ท่านผู้ชมก็ เที่ยวกินให้สำราญตรงนั้นแล้ว หลังจากท่านชมตลาดชิงปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆให้ทำด้วยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายไปในตัว ก็คือการปั่นจักรยานรอบบริเวณหาด เพื่อดูธรรมชาติของหาดในยางอุทยานแห่งชาติหาดศรีราชของเรานะคะ ดูต้นสนดูวิวดูสวนดูธรรมชาติความเป็นธรรมชาติทั้งหมดของอุทยานนะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่สวยแบบธรรมชาติค่ะ เมื่อได้เวลาสักประมาณ3 โมงเช้าหรือ4 โมง ก็ขอแนะนำท่านไปสู่เกาะปลิง เกาะปลิงซึ่งเป็นเกาะทางทิศใต้ของหาดในยางเรานะคะ เกาะปลิงมีอะไรดีถามว่าการที่ท่านจะมาเกาะปลิงได้ ท่านต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ น้ำขึ้นน้ำลงนี่หมายถึงว่าน้ำ1ค่ำ2ค่ำ3ค่ำไม่เกิน5ค่ำน้ำจะแห้งช่วงบ่าย ช่วงบ่าย3ท่านจะมาช่วงนั้นท่านจะได้วิวที่สวยมากดีมาก แล้วจะได้ดูปลาดาว จะได้ดูปะการังตัวอ่อน เพราะน้ำทะเลแห้งจะดูเห็นด้วยตาเปล่าเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องดำน้ำไปดูเลยนะคะ เมื่อหลังจากที่ท่าน เที่ยวที่เกาะปลิงเสร็จแล้ว ก็ขอแนะนำให้ท่านมาที่สถานที่แห่งหนึ่งคือ วิถีชุมชนของคนในหมู่บ้านเลยค่ะ คือนวดแผนไทย การนวดแผนไทยของคนในชุมชน เขาจัดระเบียบดีมากนะคะ ปุ้มขอแนะนำเลยว่าเขาจัดเป็นคิว ถ้าท่านมาคิวหนึ่งก็ได้คนที่หนึ่งได้คนที่สองแล้วก็ค่าบริการแค่ชั่วโมงละ300 2 ชั่วโมง500 บาท คิดราคาคนไทยนะคะ ไม่แพงแล้วก็นวดดีมาก หมอนวดทุกท่านผ่านการอบรมมาหมดเลยค่ะ เมื่อท่านนวดผ่อนคลายเสร็จแล้ว ได้เวลาอาหารเที่ยง ปุ้มก็ขอแนะนำมาที่ร้านเก่าแก่ ซึ่งเป็นร้านของอุทยาน เป็นเวลา 30 ปีแล้วค่ะ ร้านนี้คนดั้งเดิมเป็นคนพัทลุง แต่ว่าเขามาอาศัยที่ภูเก็ตเป็นเวลา 30-40 ปีเขาทำอาหารโดยเฉพาะแกงส้มปลาอร่อยค่ะ น้ำพริกไข่เจียวเราทานแบบบ้านๆราคาก็เป็นกันเองนะคะ เมื่อสมมุติว่าทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วต่อจากนั้นถ้าสมมุติว่าท่านมีเวลาอีกเราจะมีเครือข่ายของในชุมชนนะคะ เชื่อมโยงกับตำบลอื่น คือตำบลไม้ขาวตำบลไม้ขาวตอนนี้มันเป็น location ที่ดีมากคือดูเครื่องบินค่ะ ดูเครื่องบินขึ้นลง แต่ว่าแนะนำแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะคะ บางวันมันก็ลงทางทิศตะวันตก บางวันมันก็ลงทางทิศตะวันออก แต่ว่าที่ว่าท่านจะดูได้ก็คือดูช่วงลงทางทิศตะวันออก มันขึ้นอยู่ว่าลมอากาศมันจะไปทางไหน ถ้าโชคดีหน่อยท่านก็จะได้ชมเครื่องบิน การดูเครื่องบินนี้ ท่านสามารถเดินจากหาดในยาง หรืออุทยานแห่งชาติหาดในยางของเราไปได้เลยประมาณ1.5 กิโล จะได้บรรยากาศที่สวยมาก เมื่อเครื่องบินลงมาเราก็จะถ่ายรูปเครื่องบินสามารถจับเครื่องบินได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จหลังจากนั้นถ้าท่านมีเวลาที่ว่าท่านจะหรือว่าคิดว่าจะพัก ในยางเราต่อดิฉันขอแนะนำเลยนะคะ รีสอร์ทเดอะเบลโฮเทลจินดารีสอร์ทเป็นรีสอร์ทกันเอง สไตล์พูลวิลล่าหรือว่าสไตล์แบบกันเองราคาไม่แพงนะคะ ท่านใดที่กลับ เสร็จแล้วท่านกลับขึ้นเครื่องบิน สามารถ ไปขึ้นเครื่องบินได้แค่1 กิโลกว่าๆนะคะ เป็นอะไรที่ลงตัวทุกอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่จะมาในยางก็เรียนเชิญนะคะ ปุ้มยินดีให้บริการและต้อนรับค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ